บักลาวแดง มึงมาเบิ่งเด้อ ที่มึงบอกว่าประเทศไทยมีแต่คนขอทาน มึงเบิ่งเอา มึงเห็นบ่ คนไทยเขาไล่เขมรอยู่เด้เนี่ย เขาไล่ขอทานเขมร มาสร้างความเดือดร้อน สกปรก เฮ็ดให้ประเทศชาติเขานี่เสียภาพลักษณ์ ไปดูในเพจเขานะ ไปดูเพจเขา แบงคอกไซต์ เห็นไหม เขาลงไป มีแต่เขมร เขาไล่อยู่มุมนี้ มันก็เดินไปมุมนั้น มันเหมือนตุ๊กแกเลยนะ เบี่ยนเสาหลบไปหลบมาอยู่ มันชอบไปนั่งอยู่บนสถานีรถไฟ ใกล้ๆ กับ BTS MRT มันไม่นั่งข้างล่างแล้วนะ มันพัฒนา ปกติมันนั่งอยู่แถวฟุตบาทตากแดดใช่ไหม ขอทานเขมร ทุกวันนี้ไม่นะครับ ขึ้นนู่น รถไฟฟ้านะครับ นั่งขอทานตากแอร์ไปด้วย มันพัฒนาแล้วทุกวันเนี้ย ตรงนั้นมันมีคนเยอะไง ทุกวันนี้สะพานลอยที่เชื่อมต่อกับห้างเนี่ย ประเทศไทยเขาก็พัฒนาใช่ไหม มันมีแอร์ แอร์พุ่งออกมา มันก็เย็นสบายๆ ขอทานทุกวันนี้มันพัฒนานะ มันไม่ใช่จะไปนั่งตากแดดเหมือนเมื่อก่อนนะ ไม่เอาแล้วนะ เห็นไหม แถวสำโรง แถวห้างต่างๆ ทุกวันนี้นู่นขึ้นไปขอทานชั้น 3 ชั้น 4 นู่น คิดดูนะครับว่าเขมรขอทานเขายังพัฒนา มึงอะความคิดยังไม่พัฒนาเท่ากับขอทานด้วยซ้ำทุกวันนี้ แต่ไม่ใช่คนไทยนะครับ คนไทยเขาก็เขียนไว้เห็นไหมครับ แคปชั่น ไล่ขอทานเขมร อย่าทำให้ภาพลักษณ์ประเทศไทยเสียหาย คนไทยเขามีสิทธิ์นะครับ เขามีสิทธิ์ที่จะโพสต์ เพราะเป็นประเทศเขาไงนะครับ อยู่ในพัทยาก็ยิ่งเยอะ อยู่ภูเก็ตก็ยิ่งเยอะนะครับ ที่มึงบอกว่าในเวียงจันทน์ไม่มีขอทานนั่นนี่นะครับ นั่นเป็นการโฆษณา มันไม่มีอะไรให้ขอไงนักท่องเที่ยวมันน้อย มันไม่เหมือนกรุงเทพไงกรุงเทพมีคนมาเที่ยวกรุงเทพปีหนึ่งหลายสิบล้านคน เฉพาะนักท่องเที่ยว บางประเทศเขามาเที่ยวเมืองไทยเขาไม่รู้ไงเขาคิดว่าเป็นคนไทย เขาก็สงสารเขาก็ให้ตังค์ นะครับทำไมคนไทยเขาถึงไล่รู้ไหม เพราะไม่แปะธงชาติไง เขมรเขามานั่งขอเขาก็ กลบเกลื่อนนะครับ ไม่แปะธงชาตินะกลัวเขาคิดว่าเป็นเขมรเขาจะไม่ให้มั่งหรือยังไงกลัวคนไทยไม่ให้ไงเข้าใจไหมเอาลองแปะธงชาติสิคนไทยบางคน เขาไม่ให้นะคนไทยหลายๆคนก็ไม่ชอบเขมรก็เยอะนะคุณดูข่าวดราม่าต่างๆใช่ไหม คนไทยกลุ่มหนึ่งไม่ชอบเขมร อันนี้คือเรื่องจริงนะไม่ใช่โลกสวยนะ เขาก็เลยไม่แปะธงชาติแต่เวลาไปที่อื่นนี่แปะธงชาติไงอยากมีตัวตนบนโลกออนไลน์ ก็แปะธงชาติ เวลาจะเคลมวัฒนธรรมแปะธงชาติ เวลานั่งขอทานไม่ครับ ให้คนเข้าใจว่าเป็นคนไทยคนไทยด้วยกัน ช่วยกันสงสารกันคือจะเป็นอย่างนี้ไง ปราบไม่หมดหรอกครับ ขอทานเขมรในประเทศไทยปราบไม่หมด เพราะว่าไปเนี่ยสะพานลอยเนี่ยสมมติว่านะ สะพานลอยหน้าห้างถ้ามี <coughs> โทษที ถ้ามีสัก10ห้างเนี่ย ก็จะมีอยู่สักประมาณ8เดินขึ้นไปต้องมีขอทานแล้ว ตามบันไดทางขึ้นบ้างอยู่ข้างบนบ้างนะครับ ก็ไม่รู้เขาตื่นกี่โมงเขานอนกี่โมงนะแต่ที่แน่ๆคือไปนั่งรอแล้ว บางคนตื่นเช้ามาไปทำงานตอนเช้าๆนะครับ คิดอยากทำบุญพอไปเจอคนนั่งขอทานหยอดปุ๊บ20 บาท10 บาทนะครับ เพราะคนไทยจำนวนหนึ่งก็ชอบทำบุญเข้าใจไหมใจดี ใจดีเพราะว่าก่อนนอนไหว้พระพอไหว้พระแล้วก็ฝันไง ฝันว่า ตื่นเช้ามาต้องทำบุญนะจิตจะได้แจ่มใส คนไทยบางคนก็เชื่อว่าทำบุญแม่นบ่ครับเห็นให้ไปให้ไปไปเจอบางคนนี้ให้เป็นร้อย นะครับ เขมรบางคนเนี่ยโอ้โหขอทานจนรวยนะคุณดูข่าวในประเทศไทยไหม เขมรถูกจับใช่ไหม เช่าอพาร์ตเมนต์เช่าบ้านในประเทศไทย เพื่อออกไปขอทาน ขอทานเก็บเงินส่งไปซื้อบ้านที่กัมพูชาเห็นไหมครับเป็นข่าว หลายๆช่องก็นำเสนอเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา ถ้าเป็นขอทานทั่วๆไปมี คน2คน3คนเนี่ย มันก็โอเคอยู่นะมันก็น่าให้ใช่ไหม อันนี้มันมาแบบมิจฉาชีพ มันไม่เหมือนขอทานคนที่แบบว่าไม่ครบ 32 อย่าง เราเห็นไม่ว่าชาติไหนเราก็ต้องแบ่งน้ำใจให้ได้ แต่ทุกวันนี้มันมาเป็นขบวนการไง ปราบยังไงก็ไม่หมด มันมาเหมือนคนปกติ ก่อนเข้ามาเมืองไทยเนี่ย โอ้โห ถ้าเป็นผู้หญิงก็แต่งตัวสวย ทาลุงทาเล็บ แต่งหน้าดัดฟันอย่างดี พอมาถึงกรุงเทพนะครับ เปลี่ยนคราบเลยนะฮะ ใส่หน้ากากเข้าไปนะครับ กลายเป็นแบบโทรมๆ ไปเลยนะครับ ขอทานได้เยอะปุ๊บ ก็หยุดงานขอทานสักวันหนึ่ง นู่นไปนั่งผับแถวสีลมก็มี ทุกวันนี้มันเชื่อไม่ได้นะครับทุกคน แต่เขาอาศัยว่าประเทศไทยเนี่ย มีนักท่องเที่ยวเยอะ ใช่ไหม มีนักท่องเที่ยวเยอะ หลายสิบล้านคน เฉพาะกรุงเทพเนี่ย มันก็เลยทำให้คนขอทานเนี่ยครับ แอบแฝงเข้ามานะครับ หากินง่ายในประเทศไทย ไปตรงไหนก็มีคน สถานีรถไฟ สถานีรถบัส สถานีท่าเรือ คุณไปดูท่าเรือสาทรก็มีนะ ทางขึ้น ทางลง ตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปถึงตี 3 ตี 3 ยังมีขอทานครับ ทุกคนไปเที่ยวกรุงเทพทุกคนจะเห็น เพราะว่าอะไรรู้ไหม พวกขอทานชาวเขมรเนี่ย บางคนเขาฉลาดไง เขารู้ว่าคนเลิกจากผับตี 2 ประมาณตี 3 เนี่ย ตี 2 ครึ่งเนี่ย เขาก็มานั่งแล้ว มานั่งรอ เหมือนมานั่งรอแขกอะ เข้าใจไหม บางคนก็เมาเลิกจากผับมา โอ้ย ขอทงขอทาน เออ กินเหลือมา ไปเที่ยวมา โอ้โห จ่าย ใช่ไหม เออ อันนี้ไง มันก็พลอยได้กับจุดนี้ไง ทุกคน นี่แหละครับพี่น้อง นี่คือผมมาตอบคอมเมนต์พวกคอมมิวนิสต์ลาวบางตัว หรือว่าพวกลาวแดงบางตัว ที่บอกว่าขอทานในประเทศไทยเยอะ เยอะกว่าใน สปป.ลาว ในลาวไม่มีนะ เพิ่นว่า ก็เยอะ ผมไม่เถียงนะ สรุปผมไม่เถียงนะ ผมมาตอบเฉยๆ โอเคเนาะ ขอบคุณครับพี่น้องครับ ฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ สวัสดีครับ